สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุ้นนอกมอนิเตอร์พอดแคสต์หุ้นต่างประเทศที่เล่าเรื่องหุ้นให้ฟังแบบเพลินๆ เข้าใจง่ายไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคครับ
วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในโลก AI และ Defense ค่ะ นั่นก็คือ Palantir Technology หรือ PLTR นั่นเองค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่คุ้นชื่อ Palantir ขอสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ บริษัทนี้เริ่มต้นจากการให้บริการแพลตฟอร์ม วิเคราะห์ข้อมูลสำหรับหน่วยข่าวกลางของสหรัฐ อย่าง ซี ไอ เอ และ เอ็น เอส เอ โดยเน้นการดึงข้อมูลมหาศาลมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ในภารกิจความมั่นคงของประเทศครับ
ปัจจุบัน Palantir ขยายธุรกิจจากรัฐบาลไปยังภาคเอกชนด้วย โดยใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Foundry และ AIP หรือ Artificial Intelligence Platform เพื่อช่วยองค์กรวิเคราะห์ข้อมูลและวางระบบ AI อย่างรวดเร็วค่ะ
โอ้โห ชื่อนี้หลายคนได้ยินบ่อยมากช่วงนี้นะ เพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาแรงสุดๆ จนหลายคนสงสัยว่ายังน่าซื้ออยู่ไหม หรือจะไปไม่ไหวแล้ว
วันนี้เรามีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับผลประกอบการ แนวโน้มธุรกิจ และการวิเคราะห์จากนักลงทุนระดับโลกมาฝากกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
อย่างแรกเลยครับ Palantir จะประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ในวันที่ สี่ สิงหาคม โดยนักวิเคราะห์คาดว่า อี พี เอส จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ และรายได้ประมาณ เก้าร้อยสามสิบเก้าจุดสองเก้า ล้านดอลลาร์
ไตรมาสก่อนหน้านี้รายได้อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และมี Free Cash Flow Margin สูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ Palantir ทำคะแนน Rules of สี่สิบ ได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นระดับที่ถือว่าเยี่ยมมากในวงการซอฟต์แวร์ครับ
ล่าสุด Palantir เพิ่งได้ดีลยักษ์กับกระทรวงกลาโหมสหรัฐ มูลค่าถึง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการ AI ด้านการทหารครับ
แต่สิ่งที่ Wall Street กำลังจับตาคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริษัทจากสายรัฐบาล ไปสู่ผู้เล่นตัวจริงในตลาดเอกชนครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะตอนนี้ Palantir กำลังเร่งเจาะตลาด Fortune ห้าร้อย ก็คือบริษัทระดับตำนานและยักษ์ใหญ่ที่สุดของอเมริกา โดยเฉพาะในฝั่ง AI เชิงพาณิชย์ ตอนนี้โตแรงสุดๆ เลยค่ะ
ในไตรมาสล่าสุดรายได้จากธุรกิจเชิงพาณิชย์ในอเมริกาโตถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และจำนวนลูกค้า บี ทู บี ในอเมริกาเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แบบปีต่อปีครับ
ที่สำคัญคือ AIP ของ Palantir ไม่ใช่ของเล่นแล้วนะคะ มันถูกใช้งานจริงโดยองค์กรใหญ่ ๆ อย่าง Cleveland Clinic Jacobs Engineering และ Hertz Global ที่เรารู้จักกันดีเลยค่ะ
จุดขายที่ดึงดูดลูกค้าใหม่คือ AIP Bootcamp ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่ให้ลูกค้าเอาข้อมูลของตัวเอง มาลองสร้าง AI กับแพลตฟอร์มของ Palantir ได้จริง ๆ ไม่ต้องเดา ไม่ต้อง present ให้วุ่นวาย
เดิมคนมอง Palantir ว่าเป็นบริษัทสายลับ ทำแต่โปรเจกต์กับรัฐบาล แต่ตอนนี้กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์มาเป็นพระเอกของโลกธุรกิจแล้ว ถ้ารุกตลาด Fortune ห้าร้อย ได้แม้แค่บางส่วน ก็อาจกลายเป็นขุมทรัพย์ใหม่มหาศาล
แน่นอนครับ ตลาดภาคเอกชนใหญ่มากเมื่อเทียบกับงบประมาณรัฐบาล และถ้า ซี อี โอ อย่าง Alex Karp ผลักดันได้สำเร็จ ก็มีโอกาสพลิกโฉมบริษัทให้กลายเป็นผู้นำ AI ระดับโลกจริง ๆ ครับ
Palantir ไม่ใช่แค่ขายซอฟต์แวร์ให้รัฐบาล แต่ตอนนี้ธุรกิจเชิงพาณิชย์ก็โตแบบสุดๆ โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม AI ที่ชื่อว่า AIP ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ AIP ถูกนำไปใช้ในองค์กรใหญ่มากมายอย่าง Walgreens ที่นำไปใช้งานกว่า สี่พัน สาขา ภายในเวลาแค่ แปด เดือนเท่านั้นครับ
และจาก AIP Bootcamp ของ Palantir ที่ให้ลูกค้าสร้าง AI Application ได้ในเวลาไม่กี่วัน ช่วยเพิ่มอัตราการแปลงลูกค้าใหม่แบบเห็นผลทันทีเลยค่ะ
อีกไฮไลท์ของ Palantir ในปีนี้คือโครงการ Warp Speed for Warships กับกองทัพเรือสหรัฐ ร่วมกับพันธมิตรอย่าง Blue Origin และ Accenture Federal Services ครับ
ใช้แพลตฟอร์ม Foundry ของ Palantir ในการเชื่อมโยง supply chain การต่อเรือรบ ทำให้การผลิตเร็วขึ้น ปรับตัวได้ไวขึ้น และมีความปลอดภัยของข้อมูลระดับสูงครับ
นี่เป็นจุดเด่นที่ทำให้ Palantir กลายเป็นบริษัทที่รัฐบาลสหรัฐไว้ใจ และสร้างรายได้ต่อเนื่องแบบมั่นคงครับ
ถึงจะเติบโตแรงแต่ก็ต้องพูดถึงความเสี่ยงนะคะ ปัจจุบัน Palantir มีค่า forward พี อี สูงถึง สองร้อยหกสิบห้า เท่า ซึ่งสูงมากในสายตานักลงทุนแบบเน้นควันเน้นคุณค่าค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งนักลงทุนหลายคนมองว่า Free Cash Flow ที่สูง และการเติบโตที่มีอยู่จริง อาจช่วยลดความกังวลเรื่อง valuation ได้ในระยะยาว
ล่าสุด Piper Sandler ให้เรตติ้งว่า Overweight และตั้งเป้าราคาหุ้นไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วน Mizuho ก็อัปเกรดเรตติ้งเป็น Neutral จากเดิมที่เคยมองแย่กว่านี้ค่ะ
ถ้าคุณเชื่อในแนวโน้มของ AI และบทบาทของ Palantir ในการเป็นศูนย์กลางของข้อมูลระดับนชาตินิชาติ และองค์กรใหญ่ นี่อาจเป็นโอกาสครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าราคาหุ้นขึ้นมาเยอะมากแล้ว ควรพิจารณาความเสี่ยงจากความผันผวน และรอดูผลประกอบการไตรมาส สอง ก่อนตัดสินใจก็ได้
สรุปเลยคือ Palantir อาจเป็นหุ้นที่แพงแต่ไม่แพ้ ถ้าโมเดลบุตรธุรกิจยังโตแบบนี้ต่อไปครับ
อีกเรื่องที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วถ้าอยากจะซื้อ Palantir ตอนนี้ยังทันไหม เพราะราคาหุ้นบวกไปเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วในปีนี้
ใช่ครับ นักวิเคราะห์หลายเจ้าก็แนะนำให้รอดูจังหวะ เพราะตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับพื้นฐาน แม้ Piper Sandler จะตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าเราดูเป้าของ Mizuho ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ก็พอจะมองเป็นแนวรับทางเทคนิคได้
ดังนั้นถ้าหุ้นมีจังหวะย่อกลับมาบริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ก็อาจเป็นโอกาสดีในการทยอยสะสม หรือใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ สำหรับคนที่เชื่อมั่นในระยะยาวค่ะ
และนี่ก็ทั้งหมดในตอนของวันนี้ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ